ครับสวัสดีครับไปไหนกันครับไม่รู้ไม่รู้ครับยังไม่รู้เลยว่าจะไปไหนกันสถา,านที่ <c oughs> ตรงไหนบนโลกวะที่ไม่รู้ <c oughs> ลูกชิ้นหมา <c oughs> เนี่ยลูกชิ้นหมา <c oughs> นี่ไม่ใช่ <c oughs> มึงเราจะเจ็บปะวะทำไมอ่ะเรามาห้องอัด <c oughs> ให้ลูกอมด้วยอิสาดิโอมเลยสองกันสิกสบกนโลกรัมเรามากินคุกกี้เอ็มเคที่เราไม่เคยกินมาก่อนแล้วซึ่งวีโอเนี่ยถูกขายโดยในโหนที่สองโหมเนีสองร้อย